พอมันมีข่าวใหญ่โตขึ้นมาเรื่อง ไฟไหม้โรงงานที่สมุทรปราการเนี่ยกิ่งแก้วเนี่ย ก็นายกก็อยู่ในช่วงกักตัว ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นกระทัน กระทันหันที่ปรึกษานายก บรรดากุนซือทั้งหลายก็ไม่รู้อีท่าไหน ก็ไปบอกนายกซึ่งกำลังโดนกักตัวอยู่เนื่องจากไปเซลฟี่กับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนที่ไปภูเก็ต <laughs> ทำไปทำมาก็ นะต้องกักตัวสิบสี่วัน <coughs> นะลูกน้องก็ไปรายงานบอกครับมีไฟไหม้ใหญ่แล้ว นายกต้องแสดงภาวะผู้นำ นะนายกก็ไม่รู้ตัวอีท่าไหนแล้วไปแนะนำให้ท่านไปทำฝนตรงฝนเทียม นายกก็ ท่านก็ไม่ได้จบมาด้านฝนเทียมมาจบทางด้านทหารด้านการรบมานะลูกน้องไปแจ้งก็เลยประกาศทาง เฟซบุ๊ก จะทำฝนเทียม พอประกาศเสร็จปุ๊บ นะเพจต่างๆทางโซเชียลมีเดียที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เคมีนักวิทยาศาสตร์ครูบาอาจารย์หมอเหมือออกมาบอกเฮ้ยอย่าทำอย่าทำหยุดได้หยุดเลยนะครับ หยุดเลยนะครับ <coughs> เพราะมันมีสารเคมี นะถ้าคุณไปทำฝนเทียมฝนตกมาสารเคมีมันก็จะไหล กระจายไปทั่วจังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้แหละครับคนที่ต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นมะลงมะเร็งอะไรต่างๆก็เป็นกันทั่วจังหวัด นะแล้วถ้าเกิดลงลำคลองห้วยน้ำ คนก็จะ ได้รับความเดือดร้อนนะได้รับอันตรายจากสารเคมี นะนายกก็เลยตกใจครับกลับคำสั่งตัวเองครับนะบางคนก็บอกว่านายกกลับคำสั่ง พลเอกประยุทธ์ นะครับ พลเอกประยุทธ์ออกคำสั่งแบบนั้นนะนะ นะนายกเห็นว่าเออไม่เข้าท่าแล้วก็ยกเลิกคำสั่ง นะครับเขาเรียกว่านายกยกเลิกคำสั่งประยุทธ์ บางคนเขาล้อเลียนกัน นี่แหละครับการทำอะไรที่มันไวๆนะครับก็ฝากท่านนายกนะผม เข้าใจว่าท่านมีความตั้งใจในการที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติแต่บางสิ่งบางอย่าง ท่านต้องมีพื้นฐานความรู้ด้วยในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเนี่ยจะทำฝนตรงฝนเทียมอะไรเนี่ยท่าน นะต้องระมัดระวังนะพวกที่ปรึกษาทั้งหลายเนี่ยไปให้ท่านทำฝนเทียม ดับไฟเพื่อดับเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ ดับไม่ได้ไปทำฝนเทียมมาทำไปนี่ยุ่งเลยนะสุดท้ายต้องกลับคำสั่งตัวเองครับ นี่ก็เป็นบทเรียนนะฮะตามข่าวนะจริงเท็จอย่างไรผมไม่ทราบนะผมไม่ยืนยันนะครับผมดูข่าวนะเขาว่าอย่างเงี้ย ว่าท่านไปออกคำสั่งให้ทำอ่าอะไรทำนองว่าให้ทำฝนเทียมเนี่ยสุดท้ายก็ต้องยกเลิกอ่ะ จริงหรือไม่ก็ไม่รู้ก็ไปติดตามดูอ่ะแต่สุดท้ายก็ยกเลิกครับ ถ้าทำไปนี่สารเคมีมันก็แบบไงโอ้โห ไหลไปตามน้ำ คนก็จะเป็นมะเร็งเป็นสารประหลอดเจ็บปวดมีแต่สารเคมีขนาดกรมอุตุนิยมนิยมวิทยาหรืออะไรออกมาบอกว่าเฮ้ยน้ำฝนน้ำฝนเนี่ยแถวๆนั้นเนี่ยห้ากิโลสิบกิโลนี่กินไม่ได้นะเพราะมันมีสารเคมี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกอะไรมาเนี่ยน้ำมันจะไหลเลยตอนนี้ถ้าฝนตกมาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดี นี่แหละครับ การเป็นผู้นำประเทศท่านต้องระมัดระวังในการออกคำสั่งเพราะท่านมีอำนาจสูงสุดถ้าสั่งปุ๊บในเครื่องบินออกเลยทำฝนเทียมเลยอ่ะ ฝนตก นะ ไฟไหม้อาจจะดับแต่ปรากฏว่าคนอาจจะตายกันมากขึ้นเพราะสารเคมีมันก็ไหลลงไปตามน้ำฝน นี่แหละครับบางบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะสติปัญญาของผู้นำประสบการณ์ นะภาวะผู้นำต่างๆอะไรต่างๆของนายกรัฐมนตรีนี่ก็นี่ก็ต้องระวังนะท่านเป็นผู้นำประเทศ ด้วยความเคารพนะครับผมก็เป็นห่วงนะตอนนี้ท่านก็ยังป่วยอยู่ นะนะครับที่ปรึกษาอะไรต่างๆนี่ไม่รู้ว่าจะไปวางยาท่านหรือเปล่า นะหลายๆคนเขาถามเนี่ยนะครับนี่อันนี้ก็ฝากไว้ว่า นะการที่ท่านจะออกคำสั่งอะไรนี่ท่านก็ต้องระวังอันนี้ก็นี่เรื่องของท่านนายก เรื่องต่อมาก็นายกอบจจังหวัดสมุทรปราการคุณตู่นันทิดา นะขอมือเธอหน่อยเนี่ยเพลงที่เธอเคยร้องสมัยเป็นนักร้อง นะ ขอมือเธอหน่อยก็ปรากฏว่าไฟไหม้ใหญ่ที่ราชาเทวะอยู่ในพื้นที่อบจจังหวัดสมุทรปราการแต่ไม่เห็นหน้าของนายกอบจที่ชื่อตู่นันทิดาเขาก็เลย เกิดดราม่าขึ้นมาในโซเชียลว่าร้องเพลงของเธอขอมือเธอหน่อยไม่รู้มือเธอไปอยู่ไหน ก็เหมือนทำนองว่าเอ๊ะเกิดไฟไหม้ ครั้งใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเธอไปอยู่ไหน นะครับเขาก็ดราม่ากันว่าเธอไปอยู่ไหนนะครับไม่เห็นหน้าเธอเธอต้องมาเธอต้องมาที่เกิดเหตุแต่เธอไม่ได้มา แต่ภายหลังก็ปรากฏว่าพอดราม่ากันเขาถามว่าประกาศหาคนหายตู่นันทิดา สักแป๊บเดียวก็มี Facebook นะที่สนับสนุนเธอก็บอกว่าเธอไป มอบรถวีลแชร์ให้กับคนป่วยที่โรงพยาบาลในสมุทรปราการ นะเออบางบางบางสื่อก็บอกว่าเธอได้มอบหมายให้รองนายกอบจไปแล้ว นะแต่งานแบบนี้นะครับเธอต้องไปเองนะครับ งานสำคัญแบบนี้เธอจะมอบหมายให้รองนายกอบจไปไม่ได้นะเธอต้องไปเองมันเรื่องใหญ่ ขนาด ผู้กองธรรมนัสฉายาแป้งมันท่านยังไปเองเลยครับ นะผู้กองธรรมนัสเนี่ยรัฐมนตรีช่วยเกษตรเลขาธิการพลังประชารัฐนี่ท่านไปเองครับบัญชาการในที่เกิดเหตุเลย ทั้งๆที่ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นที่นั้นแต่ท่านไปเลยเพราะฉะนั้น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ตู่นันทิดาก็ต้องไปที่เกิดเหตุนะ ในแง่ของการเมืองนี่ถือว่าเป็นภาพที่สำคัญ ในวันที่คนในพื้นที่เกิดความเดือดร้อนทนทุกข์ทรมาน นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนั้นจะต้องไปที่เกิดเหตุ มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเขารู้กันหมดอะผู้นำนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่นายกอองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการคุณตู่ไม่ไปอยู่ก็เลยโดนดราม่า ก็ควรจะออกมาชี้แจงนะ นะครับอันนี้ก็เรื่องสปิริตของนักการเมืองนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเธอดีหรือไม่ดีนะเธออาจจะป่วยก็ได้หรือเธออาจจะติดธุระเธอเลยไม่ได้มาแต่การที่เธอไม่ได้มานั้น ก็อาจจะมีผลกระทบต่อคะแนนเสียงของเธอหรือไม่เพราะชาวบ้านในจังหวัดสมุทรปราการอุตส่าห์เลือกเธอมา เป็นนายกอบจแต่ ไฟไหม้โรงงานโฟม ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตแต่กลับไม่เห็นหน้าเธอ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เธอต้องไปชี้แจงเอง นะครับเพราะนักการเมืองในเรื่องแบบนี้เรื่องสำคัญ เรื่องต่อไปนายกอบตราชาเทวะเนี่ยบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดก็มีเสาไฟกินนารีครับ นายกอบตราชาเทวะนะตอนนี้ก็ สังคมก็เริ่มตั้งคำถามแล้ว นะพวกนายกอบตนายกอบจเนี่ยคุณมีเครื่องไม้เครื่องมือในการดับเพลิงบ้างหรือไม่ทั้งๆที่ท้องที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นท้องที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก มี นะครับนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับออกมาพูดถึงเขาบอกว่ามีโรงงานถึง เจ็ดพัน โรงงานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะในจังหวัดสมุทรปราการเขาบอกว่ามีโรงงานหลายพันโรงงาน นะแต่เครื่องไม้เครื่องมือในการดับไฟมีไหมครับ นะ เสียเชหรือเสียอะไรเนี่ยนะ เขาออกมาอัดคลิปน่าสนใจครับผมแชร์มา เขาบอกว่าสมุทรปราการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเครื่องไม้เครื่องมือในการดับเพลิงมีไหม เครื่องไม้เครื่องมือในการดับเพลิง นะครับมีหรือไม่ นะมีไหม แค่โรงงานไฟไหม้แค่โรงงานเดียวยังเอากันไม่อยู่เลยจริงหรือไม่ แทนที่จะเอาเงินเนี่ย ไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการดับเพลิงเพราะเป็นเขตอุตสาหกรรม เวลาเกิดเพลิงไหม้ความเสียหายเยอะมากแต่กลับเอาไปซื้อพวกกล้องวงจรปิดเสาไฟกินนารี บางอบตเล็กๆหมดเงินไปตั้งหลายร้อยล้านเกือบพันล้าน เขาฝากไปยังท่านนายกอบตต่างๆไม่ว่าจะเป็นราชาเทวะ นะหรือนายกอบตในจังหวัดสมุทรปราการงบประมาณมีเยอะแยะน่าจะเอาไปซื้อรถดับเพลิง ไปซื้อเครื่องบินนะครับนะนะไอ้เครื่องบินที่ที่เขาเรียกว่าปักกระเป้าปักกระเป้าซื้อเครื่องบินซื้ออุปกรณ์ในการ ดับเพลิงเพราะมันมีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากไม่ใช่เอาไปซื้อเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีจุกรู คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงนายกอบจอ่านายกอบจนายกอบตในจังหวัดสมุทรปราการคุณควรจะเอาเงินไปซื้อพวกนี้สิ่งจำเป็นเนี่ย รถดับเพลิงเนี่ยคันละสิบล้านยี่สิบล้านอะไรก็ว่าไปอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ต้องใช้ในการดับเพลิงซื้อเครื่องบินเลยก็ได้ เพราะเงินเยอะ นะไม่ใช่ไปซื้อเสาไฟประติมากรรมกินนารีแปดร้อยเก้าร้อยล้านหรือเกือบพันล้านคุณไปซื้อไปทำทำหอกทำดาบอะไร นะหลายๆคนก็ถาม นะจะซื้อไปทำไม นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้ นะนี่ประชาชนเขาถามมาผมก็ถามพวกคุณต่อ นะนะครับนะว่าคุณเอาเงินไปซื้อทำไมเสาไฟ อืม นะครับขอโทษนิดนะครับพอดีถ่านมันจะหมด นะครับ อ่านะ เอาเงินไปซื้อเสาไฟทำไมแปดร้อยเก้าร้อยล้านน่ะ อบตอบจอะไรต่างๆนะครับเอาเงินไปซื้อรถดับเพลิงแพงๆเลย นะไปซื้อโฟมไปซื้อสารเคมีไปซื้อเครื่องบินเลย ทั้งจังหวัดอาจจะได้มีเครื่องบินของตัวเองไม่ใช่ไปซื้อเสาไฟกินรี นะครับการใช้งบประมาณจำกัดเนี่ย นะครับนี่ก็ฝากนะครับจังหวัดสมุทรปราการทั้งนายกอบจ นายกอบตเทศมนตรีอะไรต่างๆเนี่ย ใช้เงินของประชาชนให้มันเหมาะ เราเป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมโอกาสเกิดเพลิงไหม้เนี่ยพอเกิดขึ้นมาเนี่ย หลายคนก็บอกว่าเนี่ยแค่โรงงานไหม้โรงงานเดียวเนี่ย นะยังไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้เลยใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าชั่วโมง นะนะครับ